ไม่เงียบ เพื่อนจอดอยู่ เอาลูกเอา มาเจ๊ะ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  เจ๊ะปุ้ยเจ๊ะปุ้ย เจ๊ะปุ้ยเจ๊ะปุ้ยเจ๊ะปุ้ย เจ๊ะเจ๊ะลูกเจ๊ะ เจ๊ะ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  อ้าวกินเจกินเจปีใหม่แล้วกินเจเจ๊ะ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  เจ๊ะปุ้ยเจ๊ะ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 สร้อยเจ๊ะแหวนเจ๊ะนาฬิกาเจ๊ะอ้าวมีเชือกมาด้วยมาจากไหนเนี่ย ไม่มีที่ตักใบไม้เนาะ ค่อยจะ ไม่มีตะข่ายตักใบไม้ ลูกอิ่มกันยังเนี่ย แซ่บไหมแซ่บไหม สวัสดี6 ล้านดวงตาด้วยนะคะ อู้ข้างๆก็มีไปข้างๆไปนู่นลูก ตัวเล็กๆจะอยู่ข้างๆหรือเปล่า มันอยู่ใต้ร่ม เอาลูกอ้าวกินกันเยอะๆ อย่าแย่งกันนะ ค่อยโปรยโอ้ยใบไม้หล่นใส่หัว ไปลูกไปกินกันเยอะๆ แซ่บๆ ปลาดุกขึ้นมาแล้ว แซ่บๆ เหลืออีกเยอะโอ้เหลืออีกครึ่งถุง อ๋อถุงใหญ่ถุงใหญ่มากถูกมาก25 บาท25 บาทอิ่มทั้งสระนะเนี่ยปลาเนี่ย เอาลูกอ้าวเจ้าอย่าแย่งกันมีเชือกลอยมา เชือกมาจากไหนเนี่ย ลมมาทางซ้ายมือ เอาลูกอ้าวปลาดุกเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วปลาดุก ตัวใหญ่มากทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ สระตรงนั้นมีสระตรงที่สระหมู่บ้านมีปลาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยเอาครึ่งหนึ่งไป ให้สระหมู่บ้านด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปทางออก นู่น ตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่ๆนะทุกคน เอาลูกเอา เดี๋ยวจะเอาไปให้ปลาที่สระหมู่บ้านด้วย เย้ จึกแซ่บบ่แซ่บบ่ โอ้โอ้ แซ่บไหมแซ่บไหม นี่น่ารักน่ารัก อะไรจะน่ารักเท่าสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้เพื่อนเลี้ยงไว้ในวัด ห้ามจับ ห้ามจับ ห้ามจับปลาในสระวัด เดี๋ยวมันบาป ค่อยไม่ได้ไป เดี๋ยวรถมาก่อน ค่อยจะซื้อดอกไม้ไปไหว้โกศแม่ค่อย ไปไหว้ธาตุแม่ค่อย ตอนที่มาค่อยก็ไปไหว้แล้ว อิ่มหรือยังลูก อิ่มกันหรือยัง ไปทางนู้นมั่ง นู่นนะคะ หอยเชอรี่ก็มีนะคะ ตรงขอบสระนู้น ตัวใหญ่ใหญ่หอยเชอรี่ นี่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 ศาลาเพื่อนปิดไว้เข้าไปบ่ได้ ไม่งั้นไปนั่งเล่นในศาลา ไปกันต่อ เอาลูกเอาพวกเจ้าอิ่มหรือยัง อีกหน่อยนึงนะ เดี๋ยวค่อยจะไปให้ เอาไปให้บ่อเอ้ย ไปให้สระที่หมู่บ้านด้วย เด่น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 อย่าทะเลาะกันเด้อ อย่าทะเลาะกันเด้อ พอดีไปให้สระตรงนั้น ค่อยก็จะเดินกลับบ้านเลย เอาลูกเอาตัวใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆตัวใหญ่ไหมคะ นี่นี่